เล็ก
Play.
ผมไปในลูกกระสุนเนี่ยเป้าไปอาจารย์ เป้าในนี้กระสุนมาตีออกขวาเฉย
Play.
ก็กลัวมัน แบบโมโนกะเล่นเกมดีๆไปเลยแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวผมแบนถาวรอยู่แล้วไง ถ้าเกิดใครใช้โปรเลยถาวรเนี่ยไม่คุ้ม
โอ้ยโจก
เพราะว่าถ้ามันไม่เข้า PS ก่อนเนี่ยแล้วเข้าเกมก่อนเนี่ยมันก็จะโดนแบนจานก็จะ คือจะโดนแบน1 วัน
Play.
User entered your channel.
แล้วมันหลุดยากมันหาวิธี <coughs> เข้ามาเล่นอีกเป็นได้อย่างเงี้ยมันก็โดนแบนอยู่ดีเข้ามาก็โดน อ๋อ ไอ้พวกนี้ก็หันมั่วซั่ว นะ มันเหมือนเขาไม่เป็นเนี่ยเวลาเล่นน่ะมันรู้ไงสถานการณ์ หันประมาณนี้หันแบบนี้แหละ
Play.
ไม่รู้ว่าตัวเองเช็คทุกมุม ไม่ได้กดปุ่มเคคุยเป็นเลย เอาเสียงเลยเนี่ย เอามีไม้อ่ะลองดู ปุ่มเค
User disconnected from your channel.
ไอ้อินโดเฟียมีไม้จานแต่เช็คเสียงมันไป คุยเลย เสียงก่อนเอาจะไปสุดใจ ไม่ไปแอบเงียบ
พี่สวัสดีครับ
ดีดี
มีคน โอ้โห
โอ้โหทั้งโดดยิงทั้งสารพัดเกลียน จะปล่อยไว้ทำไมวะแบบ ถามอีไมค์ไม่ตอบนะมันบ่งบอกถึงพฤติกรรมไง มันบ่งบอกถึงพฤติกรรมรู้ว่าเฮ้ยคุยเรื่อง interfere ปุ่มอะไร อะไรปุ่มเคไง มึงบอกไม่มีปุ่มหกมึงก็ตอแหลจริงมันควรจะโดนแบนตรงนั้นได้ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ไม่เป็นไรหรอกกูอัดวีดีโอไว้ถ้ามึงจะแบนกูเดี๋ยวกูลง YouTube ให้ไม่ต้องห่วง
อะไรอะไร อะไร
อัดตั้งแต่ตอนมึงเริ่มด่ากูอ่ะที่กูใช้กฎหมายไม่เป็นอ่ะ
อะไรอัดอะไร อัดอะไรเจตนาจะเกียนแล้ว ทะลึ่ง ไม่ทะลึ่งเลย
User left your channel.
รู้ว่า
กูมีสปิริตพอที่จะเล่นว่ะ
แต่กูมีสปิริตพอ กูคุยไม่เป็นเลย ทะลึ่งแล้วมึงอ่ะ เพราะเขาไม่มาฟังมึงพูดหรอกคนในเซิร์ฟเวอร์รู้อยู่
เจอคนเก่งกว่าก็บอกว่าโปร
นะ ตายอยู่นะไอ้น้อง แหมแกล้งเข้ามาเป็นแหมแกล้งซึมนะ เล่นยังเล่นไม่เป็นเลยหันไงหันมั่ว มันใช้โปรเซิร์ฟเวอร์เขาอีก
มันเล่นเกินเลยเนี่ย
อ๋อมันใช้โปรหันดูก็รู้แล้วยากอะไรหรอมันเล่นไม่เป็น กดปุ่มคุยไหมกดไม่เป็นเลย มันบอกได้1.6แต่คุยไหมไม่รู้ปุ่มไหน คือพวกก่อกวนไง
เดี๋ยวกูลงหลักฐานให้ดูไม่ต้องห่วงว่ากูไม่ได้ใช้โอเคปะ
ก็ ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวนี่ก็ปกติใช่ไหม
เอาหายตัวได้
แม่งแบนกูละ อ่ะดูซะหน่อยอ่ะดูซะหน่อย นี่โปรแกรมที่มันให้โหลดมาบอกว่าให้กูใช้ ว่ามันจะตรวจนู่นนี่นั่นในเว็บ Overclock Zone กูก็โหลดทำทุกอย่างที่มันบอกมันก็ยังว่ากูโปรนี่ชื่อเดี๋ยวกูอัพช็อตให้ตามที่มันบอกโอ้ อัพ screenshot อยู่ นี่มันบอกกูใช้โปรมึงดูนี่ ไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างบอกกูใช้โปรไอ้แม่เย็ด ลำโพงคอมกูก็รอบตัว ไม่ได้อยากจะโชว์อะไร
Banned from the server.
ลำโพงคอมกูก็รอบตัว ไอ้เหี้ยยังจะแบนกูอีก ไอ้เหี้ยแอดมินหัวควย เนี่ยกูเก็บไว้หลักฐานไอ้เหี้ย FPS ไทยไม่เจริญก็เพราะแบบเนี้ย เมื่อวานยังเล่นกันดีๆอยู่ไอ้เหี้ยวันนี้แบนกันซะงั้น เออเหี้ยเวยอ่อนแล้วก็มาโดนเขาฆ่าแล้วก็มาว่าเขาโปร นี่แหละ คนไทยเหี้ย ไม่ไปไหนสักที อ่ะพอละแค่นี้ก็น่าจะรู้ว่ากูไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย อ่ะที่นี่ดูนี่หน่อยอ่ะกูไม่อยากจะโชว์ อ่ะ อย่างน้อยพวกกูก็ได้ไปเกาหลีกันมาละ FPS PB Point Bank นี่หลักฐาน เออเหี้ย